ไปแล้วแล้วไปแล้วผ่อนตก
ยัง
หายใช่ลง
เดี๋ยวจะไปหบกันแป๊บนึง
ตอนแรกเด้งนะ
ท่านนะ ขับแค่ไปบุกโชว์ ขับแค่ไปบุกโชว์ ไปแล้วไปบุกโชว์ ไปพร้อมกัน
นั่งแล้วไปโลกไปก่อนโลก
ไปหยอกกันอยู่ลูก ก็ไป
ก็นอน ให้มันให้ยืนให้กว้างให้ฟางได้เบิ่งลูกเบิ่งหลานได้ ยังบ่ได้เข้าห้องให้
นี่บรรยากาศผูกแขนยายทวดเด้อพี่น้อง ยายทวดของหนังหัวขาวๆนะสองคน มิตรพี่น้องของแม่น้องณดาหมดเลยพี่น้อง ได้พี่น้องกัน แขนยายทวด บรรยากาศ เอิ้งจะคนนับเงินก็เด้อบาดนี้ หมัดเป็นหมัดโถม่วนม่วนไม่ได้เงินกี่ ไปซื้อลูกเอออย่าไปจับ คนเห็นงานอยู่นะ นบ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 น
เอาแม่ง บ้านเมื่อพระจับโต๊ะพระจะฆ่าเที่ยวหมา
เจ้า เจ้าอยู่ดีมีความพร้อมเอ้ยพร้อมน้องพร้อมลูกพร้อมหลานหมดทุกผู้ทุกคนมาแต่ใกล้แต่ไกลก็ดีมื้อนี้ก็ฮอดมื้อฮอดยามแล้วลูกคุณผู้เจ้าผู้เป้ก็ดีพวกคอยก็อยู่ประทำคำสู้ลูกหลานก็ดีจุประทำคำสู้ให้เจ้าให้พวกเจ้าอยู่เย็นเป็นสุขสิ่งต่อไปปลอดภัยบ่อยค่ามาบ่อยของคำเจ็บอย่าได้คำไข้อย่ามีไฟบ่อยค่ามาบ่อยของให้อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขต่างให้ลูกพุกได้ขึ้นแล้วที่ต่อไป เจ้ากว้างเจ้าขวาง ให้อยู่ดีมีแรงต่อไปบุญคำบุญสู้แล้วสร้างให้ลูกขึ้นอยู่ใต้อยู่ใต้ไปทำหลักงานใดได้ผลดีผลดีผลดีได้เงินได้ทองต่อไปให้อยู่ดีมีแรงให้มันให้ยืนให้กว้างให้กว้างซาซาซา
สาธุ
แล้ว เจ็บจะได้ความไข้ แห้งแห้ง
นับด้วยตุน นับแล้ว เงินไปอ่ะนะนับแล้วครบนะ นับ
รักกับผู้ชอบเรา แม่
ฮอดละ30นับนับ ฮอดนะตุน
นั่งลงนั่งลง
หมดแล้ว
มันลายคนโปรด
โอ้ยอ้วนไม่ได้กิน ไม่ได้กิน อาปาก เดี๋ยว ยัง ย่าอยากกินแล้ว ได้ยังได้ยัง บอกพี่บ่าว
กูยังว่ากูแจกเด็กน้อย
ยำยำ เอ้าปิดปิด
ได้แล้วค่ะ
อาปาก
เพื่อนกว้างๆมาอยู่เพื่อนห้องเดียวเนาะ
ไม่กินแล้ว
เปิดและซูเงินกู โอ้ยยังมีอยู่ตัวดาดิ
เงาะเงาะยังไม่ได้เงาะ
ยังมีตัวนี้กูคิดว่าเบิดเลย เงกหายไปแล้วพ่อมันกูเบิดเลยเชียวไปใส่
2,000บุกอีด้าก็รู้อันหนึ่ง วันเจ้ามาบุกลูกเจ้า
ว้าดอกกองทองไม่ได้ทันค่ะ นี่วิธีผูก พี่น้อง มีแต่เอ้ยน้องพี่น้องเอ้ยนี่ อันดาก็ดากินข้าวอยู่นี่
เงินไทยอะไรเนี่ย
แต่เอ้ยน้องแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
จะมันจะยืนเจ้า จะรวยดี เป็นบ่
ทางนี้แต่งกับเขาแล้วพี่น้อง ปลา ยังไก่นั่นนี่ กับเขากันเลย
เขาก็บอกในอาหารนะมียัง
มีฟักทองตัวเนาะ มีฟักทองขัวหมูตัวนี้ เออ ร้านเคยขัวเป็ด แหนกแม่ครัว